ดีครับที่นายกไม่รับเงินเดือนเพราะว่าตอนนี้หน่วยการแพทย์ก็เครื่องช่วยหายใจก็ไม่มีวัคซีนก็ขาดแคลนแล้วตอนนี้คนป่วยก็เพิ่มเยอะขึ้นทุกวันทุกวันการล็อกดาวน์ก็ต้องทำให้ประโยชน์สูงสุดคนต้องช่วยเหลือกันทุกฝ่ายครับเพราะว่าเศรษฐกิจอย่างนี้ก็จะช่วยทางอื่นประชาชนก็ทำอะไรไม่ได้คนไม่มีใครทำอะไรได้เลย
เงินตรงนี้ก็จะได้มาช่วยพวกหนูที่ทำงานทุกคนที่ลำบากอยู่ค่ะ
ท่านก็คิดดีมากๆเลยชอบมากๆเลยค่ะที่ท่านนายกไม่รับเงินเดือนและคนอื่นๆด้วยค่ะที่ไม่ได้รับเงินขอบคุณท่านมากท่านดีมากๆเลยทุกท่านที่ทำแบบนี้จะได้ช่วยเหลือประชาชนนะคะเงินก้อนนี้ก็ไม่ไปไหนหรอกช่วยเหลือคนยากคนจนค่ะขอบคุณท่านมากเลยค่ะเศรษฐกิจก็ไม่ดีเงินก้อนนี้จะได้ไปช่วยอย่างอื่นได้มากมายก็เอาไว้ให้ใครๆคนที่ตกทุกข์ได้ยากจะได้รับส่วนนี้ไปด้วย
เงินที่ลุงตู่ไม่ไม่ได้รับเนี่ยมันจะได้กลับย้อนมาสู่ประชาชน แล้วประชาชนอย่างที่ทำงานหาเช้ากินค่ำเขาจะได้ มีกำลังสู้ต่อ
ก็อยากจะให้รัฐบาลเห็นแก่ประชาชนที่เขาเดือดร้อนทุกข์ยากไม่มีงานทำหรือตกงานทั่วไปเดือดร้อนไปทุกอย่างก็อยากให้รัฐบาลช่วยตรงนี้เพื่อจะให้ชาวบ้านอยู่ดีกินดีน่าจะช่วยได้คิดนะว่าคิดว่าเงินส่วนนี้น่าจะช่วยประชาชนได้ไม่มากก็น้อย
สำหรับสำหรับเงินที่เขาเสียสละไปนะหาซื้อเวชภัณฑ์ ป้องกันขั้นพื้นฐานนี่ก็ช่วยจัดเจ้าหน้าที่ไปดูแลหน่วยต่างๆที่ดูแลเรื่องตรวจโควิดถึงแม้จะเป็นเล็กๆน้อยๆก็ก็ถือว่าเป็นก็ได้กระทำก็ถือว่าโอเค
ท่านนายกไม่ต้องไปสนใจโลกโซเชียลนะคะทำความดีไว้อย่างนี้แหละค่ะใครจะว่าไงก็ช่างไม่ต้องไปสนใจทำอย่างนี้ดีที่สุดแล้วจ้ะ
ตอนนี้เดินหน้าทำงานให้ไวที่สุดนะครับเพราะว่าตอนนี้โควิดระบาดหนักมากสายพันธุ์ใหม่ก็เข้ามาต้องรีบทำให้ไวที่สุดนะครับไม่ต้องฟังเรื่องโซเชียลมากครับ
ก็ขอขอบคุณลุงตู่มากๆนะครับที่ไม่รับเงินเดือน
สู้ๆค่ะลุงตู่
ก็ขอเป็นกำลังใจให้รัฐบาลสู้ๆนะคะ
ทำดีอย่างนี้เรื่อยๆดีใจประชาชนดีใจมากๆเลยค่ะนายกสู้ๆนะคะ